ที่หน้าพระราชวังศรีรัตนา คฤหาสน์หลังนี้เป็นคฤหาสน์ของขุนพลคมเดชอิทธิฤทธิ์ วันนี้ขุนพลคมเดชอิทธิฤทธิ์ได้สั่งลูกชายคือคำสิงห์เข้ามาพบ จะปรึกษาหารือเรื่องอะไรท่านผู้ชมติดตามเข้าใจจากวิทยาต่อมานี่ครับท่านครับ เมื่อเจ้าเจ้าเนียนเจ้าก็มากราบ เมื่อเจ้าเจ้านี่ปล่อยเจ้าก็มากราบ ลูกแยกทับมีความมีกระรองตามมา เรื่องอะไรเรียกกลับตานมีนากรุณาบอกแล้วนี่ลูกจะกล่าวฟัง
เออนี่คำสิง การที่พ่อเรียกลูกเข้ามาเฝ้าในวันนี้มาหาพ่อตั้งแต่เช้าในวันนี้นี่เพื่อมีเรื่องที่จะปรึกษาลูก ว่าไงได้พูด
เอ้ย ที่ว่าเป็นเรื่องนี้มากที่สุดก็ยัง นี่แหละคนเรากันใหญ่มันต้องใหญ่ไอ้จริงบันนี้ยัดแม่ม ขนาดเจ้ากว่าหมากันรัดมันยังไม่สนใจเลย กว่าบ้าแล้วกูมาอยู่ทุกทีแต่เอิง เดี๋ยวใหญ่กันร้อยว่าบ้า นี่แหละทำใจไรตรองโตเป็นนี่เอ้ย กล้องผิดกฎหมายยาบ้าเอ้ย เฮโรอีนเอ้ย ยาเมาเอ้ยอยู่แค่นี้ยังเป็น นี่ถ้าปล่อยจับมาแค่นี้กำนายไม่มีปัญหา แต่ว่าโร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  พอก็ประกาศว่าก็วิกวาดลางก็ไปออกทีวีแล้ว วันที่สิบหกเราจะค้นบ้านกำนันยัดแม่มันยอบเลยเลย แล้วก้าวทีวีก็จะทำกันเรื่องเกินบอกเขาที่ไปค้นบ้านไหนประกาศก่อนแล้ว วันที่สิบแปดเราจะไปค้นบ้านเจ้าพ่อ เจ้าพ่อวานมาแล้วพื้นไว้เห็น ได้กันใจโอ้ ดังนั้นกูจะคล้องใจกูคล้องใจอยู่เรื่องเกิน ว่าใจแกมันจับสองโซ่เป็นนี่ไม่ได้เด้อดี กรมตำรวจไม่รู้ว่าสองเป็นนี่โซ่เป็นนี่อยู่ไหนแต่กระทรวงท่าด่านทุกไปแจกทุ่งยางทุกตุกตรอง แล้วใจแกไม่บอกกัน เฮ้ย ร้อยว่าว่า ไม่รู้ตอนไหนคนไทยเราได้เรื่องอำนาจกันแล้ว ตาวันนังกล่าวกันนานแล้วเลยนะจวนเออ เฮ้ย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  ยางราคาดีขึ้นมาแล้วทักษิณว่า ตอนนี้ทักษิณจัดการให้ยางประชุมกันสามภาคสามประเทศ ฟิลิปปินส์อินโดนีเซียสิงคโปร์มั้งมาเลเซีย เต้เป็นรุ่นกลางเฮ้ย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  ราคายางสามสิบบาท ขึ้นราคายางให้ได้แต่วันก่อนนายกลงไปตายเองไปถึงเห็นยางพลัดใบอ๋อนี่ยางเป็นราว ก้องแดงเม็ดตั้งต้นนี่ก็ ก้องไม่ใช่เคยรู้ว่ายางเป็นรามันพลัดใบเป็นหรือ อ๋อนี่ยางเป็นราว อันนั้นกูเป็นผู้หวากูบอกถูกแล้วขอเบิกงบประมาณซื้อปุ๋ยสักสามล้าน ใบเม็ดเลยนี่เฮ้ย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  หัวท่านเลย อันนั้นปอแรงแล้วกูเห็นดูเท่นั้นแล้ว แกจัดเล่นดูว่างลีแกไปเลี้ยงนกจอกเตดแล้วเรียกว่าน้ำตัวม้ามนกจอกเตดวิ่งกันเลยได้ เฮ้ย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  แต่ว่าทักษิณนี่แกก็ดีจริงหมด ขนาดแกว่ายางนี่เป็นราแกยังขึ้นราคาให้สามสิบกว่าบาทแล้ว แต่ว่าโจรก็จัดมากเลยมันเราว่าบ้ามั้ง ไปไหนยังไงได้นี่กูแต่แรกได้จุดอรอนี่กูทอดออกได้แล้ว เพราะพอได้จุดอรอก็ลงได้เกี่ยมจะหน้าแต่ว่า ลงเลยจะหน้าไปปัตตานีนาราธิวาสมานู้ไม่ได้งานประเพณีก็มา ขวางระเบิดเลย เป้าโรงเรียนเลย ยิงครูเอ้ย ยิงออร่อเอ้ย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  โม่อยู่กรุงเทพนี่ไปใช้เนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเลย เออนี่ตัวเดียวใจนี่เขาตั้งแล้วแล้ว หายไปทำข้าผู้กองชาติก็ไปปนหนุ่ยปนเดง ไอ้ปนดุยกูไม่กลัวแต่กูกล้าได้ปนเดงคนเดียว ไอ้ปนหนุ่ยแล้วกูจับมาก่อที่ออกแล้วใช้เครือจะอะไรอย่างไร เฮ้ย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 
เอาละคำสิง ให้ออกติดตามมันไปห่างๆพบมันที่ไหนฆ่ามันที่นั่นพบมันที่ไหนฆ่ามันที่นั่นพ่อ เราเป็นยิ่งแล้วสิ่งที่ดีนี่อยู่ที่เรือนเมื่อว่าเพื่อนไปมา เลี้ยวตาดู เรือนเรือยาวอยู่ทุกวันละมันปัดกวาดตัวและตาที่สวัสดิ์ ให้หนุ่ยแม่กัดตู้ แม่มีเมื่อนาการบ้านคนกูเราพออยู่ไปได้ มีเจ้านายจนจน อืมวัดดีหรอกเปลี่ยนเนอะ สวัสดีก่อนนะจ๊ะแม่วัดดีปีใหม่หรอก ทำไมแม่นี่ปีใหม่นะจ๊ะปีเขามันจนนี่หรอก เพื่อว่าตึงปีไม่เร็วๆได้รวยขึ้นมั้งหรอก นโยบายตักสิ้นเพื่อจะไปนาก็ปลดเงินนายกับเกษตรกร ไอ้หนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งตำบลมั่งได้มั่งบอกก็ได้รวย ย่างหน่อยๆกูก็พอได้ไปกู้เงินกูก็หนึ่งล้านหนึ่งตำบลบอก แล้วก็จัดหรือเลยพวกที่ให้กูนี่กัน เปรตมันทึกซ่าแหล่คนว่าเคยยังตังมั่งไหม มีลักต้านพอไหมถ้ามีลักต้านพอมันให้กูแล้วไปให้คนจนเปรตเลยแล้วกันเร็ว แต่คนรวยเป็นนั่นไงนายกู กูเลยว่าดีปีไม่ตลอด วันก่อนพี่สาธิตบอกว่าอยากจะให้เปลี่ยนสีไปทำงานในกรุงเทพ แต่จะต้องพาแม่ไปอยู่ด้วยอย่าไปเลยหรอกกูอยากก้าวเลยกรุงเทพ รถมันจุ่มนักเลง กูเกิดไปอดหนึ่งแล้ววันก่อน ไปเตียวห้างเป็นปลั้น ห้างเซ็นทรัลจะแม่เออ ไปกับแม่หญิงยงว่างั้น ไปกับแม่ใครนะแม่หญิงยงไอ้หญิงยงยอดบัวอามลูกนักร้องเปือนเมกาใจเขาแล้วหรอก ป้าไปเตียวห้างเต็นทัน ว่าก้นเล่กันต่างๆห้าง แม่สวยนะไม่กูปลัดได้เหลือหรอ แล้วเปลดแหล่งอีพวกแม่จีนกูจะกันแล้ว พอกูขึ้นได้ไปดังนั้นปลึบปลึงปลึบปลึงแล้วเล่กันปลึงเปลิด แต่กูก็ภูมิใจลูกก็แต่กูปลัดลั่งแม่หญิงยง แม่หญิงยงมันก็เม่นปลัดก้อนเหรอ ก้องเจยว่ากูเหลา เนี่ยมาตาหวาอีไปมึงมาบ้านกูตาหวากูถือแป้นดีปลีมาเปิด เป็นซีดีไม่ใช่เหรอแม่กาดีปลีกับซีดีมันแก่ๆกันได้หรอ แล้วเจยไอ้เลือแม่หญิงยงไม่เลือแล้วหรอ เชยอะไรเหรอคะแม่กาวเซเว่นอีเลฟเว่นพอเขาตักไหว้ตุ่มหลมเลย เขาตักว่ายังไงพอกาวเซเว่นก็กิ้งกองสวัสดีค่ะแม่หญิงยงตุ่มหลอมรับไหว้หวัดดีโลก อาจบายใจเหลือเกินวันก้อนจริงแล้วว่าอีไปเออวะมึงไปบ้านกูแล้วถ้าตอนนี้กูซื้อไมโครบัสมาวะ ไอ้กูก็ความอยากรู้เรื่องเปือนก็ไปบ้านหญิงยงก่อนเปือนหรอกเออ ไปถึงเห็นรถไมโครบัสไม่เท่าอบไมโครเวฟไปหรอก ว่าเจอนี่ลูกไม่อย่ามันรู้จักว่าอะไรเป็นอะไร อันวันก้อนจริงแล้วเอาเตารีด ปราณีเขาหนังหลีดตาอันเมียก็เมียหญิงยง กูไปเห็นที่บ้านมัน เป็นไงล่ะแม่ปลาหนึ่งหลีดป้าปลาหนึ่งตั้งตัวรับไปเลยลูก อย่าปลอมพอตัวรับมาเขาจึงจังก็เพื่อไม่รู้ก็ยกเตารีดฮัลโหลอู้ไม่ไปที่เดือนหรอก งั้นหญิงยงก็ เปรตกูหวายลุดกบแต่คูนะ แล้วคนแรกอาจารย์เจ้าเวมเจ้ากำ ไอ้เราจอบเลือกเกินแม่เอ้ยตะเปกาเจย ชอบนักแรงหลกเอ้ยเอกาเจยเออแม่ชอบแม่ถือเทพตั้งแต่จุดร่มทรีนู่นลาด แล้วหญิงยงตะเปกาเจยกาดเลือกกันลุย หญิงยงหนูมูกไม้เดียวมีแต่ปลายบานบานเหมือนหัวอยู่ นอนแกงไม่ใช่ได้แต่แล้วหรอกทำไมเนี่ยแม่ตาตายกับตากว่าไล่ไปกองรวมกันเลยเหรอ ไม้ดังกว้าง อันมั่งนี้เวลาร้องเพลงเบื่อมัดมือปลายลังไว้แล้ว ทำไมล่ะแม่มันขี้ชีแหละ ชีพูดให้รู้เรื่องบ้าง เห็ดแหมแล้วชีปลึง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  อันละหญิงยงยอดบัวหามก็ ข้าวเทปเว้นก็ยกมือไหว้ แล้วเจอว่ากูไม่รู้กี่ยน อันปอมันวันก่อนก้าวมาในรามเม่นมาไปหนังกี้ได้โตโทรศัพท์ พ่อใครละพ่อหญิงยง แม่ว่าพ่อกูก็ไม่ได้ละพ่อกูตายแล้วหรอก ลุดกูแล้วคราวนี้ เอาปนีเดียวแม่ไปหลายหรอกนะ เปลี่ยนซี่กว่าบานตาเล็บมือเล็บตีนแดงแดงดอกเออเพื่อได้คนรวยรวยมาก้อมึงสักคน ใครละแม่ดีดอกมาดันเลยดอกแค่เหลี่ยงเดียวมาอยู่ ไม่ใช่ธรรมดาแต่ดอกก็ดีนี่ ทำไมล่ะแม่ป้าหัวเบนเลยหรอ ไม่ใช่ธรรมดาหรอกก็กูบอกให้มึงรู้เนี่ย อันที่เดินก้ากลางกลางกลางนั้นว่าปีนายตัดกางเกงรามก้าแล้วหรอก็ ทำไมล่ะแม่ไม่พอลูกเบาอยู่แล้วหรอ คนไรอาอกทริปเลยยังล่อวิมอยู่เลย กูทำไมเกรงใจว่าไม่กูเนียงเอาสักทีมกันแล้วหรอ ได้ตับดีร้อย แล้วนวดนั้นมันแม่เอ้ยแม่แม่ แล้วกูจะประหยัดแกงที่ควัน ว่าเจ้าเจ้ากูให้ดียืนก็ในห้องน้ำแล้วบีบยาที่ควันใส่นวดแล้วให้ไปดียืนใต้หน้าแกกูเลย สะอาดบริสุทธิ์ เล่ว่าปนั้นเลย เลี้ยงแต่เด็กหรอกก็ตามโรงแรม เจ้าเควดและเด็กอยู่เด็กๆตั้งเป็น นางแบบเอา อันเราก้าวไปเล่แต่ในห้องหนังสือธรรมะเหรอนั่งเอ็กตั้งเป็นเหรอ ตามใจเอาฐานไอ้ พี่ดีเขามีตั้งเป็นวันก้อนป่ากูไปกูชาดเล่ไม่ได้ อายเลยแม่มันเครื่องเสียใช่ไหมลูก วิดีโอช็อตพอดีกูแล่ไม่ได้แล้วกัดใจหลก แม่ใจเปลี่ยนสีอยู่บ้านเปลี่ยนที่อยู่บ้านหรอก เอ้ยชาดแค่เดียวกูเอานู่นใครมาแล้วอ่ะดู เอาเอาขึ้นบนบ้านหรอกขึ้นบนบ้านขึ้นบนบ้าน สวัสดีก่อนนะจ๊ะคุณป้าหวัดดีหรอกหนังก้อนหรอก แม่หวัดดีค่ะป้าไป หวัดดีหรอก หนังบนบ้านหรอกแม่ป้าไปจำติ๋มได้ไหมล่ะคะ ติ๋มได้อะหรอก ติ๋มที่อยู่ที่ข้างบ้านนั่นค่ะลูกปอก ลูกปอกเกียดนั่นค่ะ ที่เคยมาเล่นที่บ้านเล็กๆนั่นค่ะ อีติ๋มเหรอกาจำติ๋มไม่ได้เออ ในก้าวมาแก่ๆที่ลูก อีติ๋ม อ้าว อีกวดกาเออแล้วไหนว่าติ๋ม มึงอย่าไอ้ขวดกา เห็นว่าติ๋ม พอดีฉันไปอยู่กรุงเทพก็เลยก็เปลี่ยนชื่อเป็นติ๋มก็ อ๋อแล้วตอนนี้ทำได้อยู่หรอมึงตอนนี้ฉันเป็นครูกะ อ๋อ มึงเป็นครูเห็นว่ามึงออกปอหนึ่งไม่ใช่หรอก กะที่ฉันออกปอหนึ่งกะเออมึงนี่ที่เต็มเศร้าในโรงเรียนใช่ไหมหรอก แล้วมึงไม่ใช่ลงที่ผ่านเย็นผ่านโรงเย็นในร่วมหรอก ในมันเลยกะโอ้แปลกว่าคนที่ได้ คนที่ผ่านโรงเย็นที่ได้เป็นครูหรอกนะ แล้วมันตั้มก็เปลือหรอก คือพอดีฉันเข้าห้องน้ำค่ะแล้วคือพันโรงตักน้ำไปหาในห้องน้ำ แล้วเว้นเจ้ากันคือครูใหญ่แกเอากันกะฮะ โอ้หาแล้ว เออแปลกจริงนะ อีเพียนนี้จบมาจากป่านิดนาดเย้ยหรอกเออจบคม ไม่ได้อ่านเตี้ยหรอก มันจัดเออครูไม่ได้ใช้มันกันเลยหรอกนะ กะ แล้วมึงไปจบครูก็ได้เปลือดิฉันไปเรียนกศนแล้วไปสอบก้าวราชภัฏแล้วมาสอบเป็นครูกะ แล้วนุกคนลั่งเคยอะหรอกตอนนี้คือคุณนายญาติพ้นกะเป็นลูกสาวของกำนันฟาดแหมเอ้ยแหมแหม ช่วยห้ามลูกนะ อยู่มันทับอาภาพรเดี๋ยวลูก อาภาพรไหนล่ะกะอาภาพรนะคนสวรรค์ลูก แต่กูเกลียดแรงอีเปรนี่นมใหญ่แล้วลูก แล้วกูเกลียดจริงๆเพลงมันแต่ละเพลง น้องนอนไม่หลับ หัวใจมันกระสับกระส่าย แล้วปากก็ย่องเย่งย่องเย่งน้องนอนไม่หลับพอสักพักโอ้ยอันหนูก็ตกใจตื่นเหยียดแหม่มละมึงว่ามึงนอนไม่หลับอยู่แหลกเดียวเด้ เออกระจายได้เอาแล้วกันนั้นถ้าไหวเปลี่ยนจัดการมาจัดแล้วก็ให้ป้าไปกัน เรียบร้อยแล้วจ้ะแม่เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่หยาดฝน ถ้าอย่างนั้นติดตามพี่ไปนะจ๊ะเพียรจ้ะ มาทางนี้จ้ะสวัสดีก่อนนะจ๊ะแม่เออฝากน้องกันหรอกเออ อีกวัดกา บ้านโรงคนเดียดมึงก็ให้ออกแล้วหรอกเออกากากา ต้องบอกเขาเลย